Make, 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 make the ground shake.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็สู่เกมเศรษฐีนะครับ แหมก็ไม่ได้เล่นกันนานนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ เศรษฐีก็เริ่มแบบไม่มีคนเล่นแล้วนะฮะก็วันนี้ครับเราจะมา อืมท้าแข่งกับเพื่อนนะฮะเพื่อนของผมเองนะครับ มาเลยครับ เราเข้าโหมด first class เลยครับ มีคนอยากอยากโดน tourism ใส่นะฮะ เราก็จัดให้เขาหน่อย เราแบบเราแบบไม่ต้องแบบเลือกแบบโดยชอบส่วนตัวนะเราเลือกแบบสุ่มครับ สร้างห้องเองครับเอ๊ะไม่ได้แข่งทีมกดผิด
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ เอาเออเดี่ยวนะฮะเอาแบบแข่งตัวตัวเฉยๆนะฮะแบบเอามันเอาฮาอะไรฮะ ชวนครับชวนครับออนอยู่ครับชวนเลยฮะมันมัน ไม่ซื้อกันเลยนะฮะลูกเต๋าแป๊บหนึ่งเลือกก่อน อืมอันดับหนึ่งแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
เออ อ่าเขาชวนมาแล้วฮะเนี่ย SL นะฮะที่เล่นชื่อกุยนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มามามา come on boy
เริ่มเกม
มาเริ่มเลยเริ่มเลยเพื่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
<laughs> คนแรกว้า
เลย
rank S อะโอ้โคตรขี้โกงอะ มึงแค่ไม่ซื้อการ์ดแต่มึงเล่น rank S เนี่ยนะมาเลย นี่เป็นไงฮะมึงอะ เนี่ยมึงอะตรงเนี้ยเนี่ยมึงอะตรงเนี้ย
เจ็ด
<laughs> เกือบเกือบเกือบมึง
ตาฉันแล้ว
มาตากู
แปด
นี่สิงคโปร์ สุดๆ อยากทอยได้หนึ่งมากเลยมึงอะ
สิบเอ็ด
เฮ้ยอย่าเอาก่อดิเดี๋ยว tourism มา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  เนี่ยไปเที่ยวรอบโลกของกูอะ
หก
โอ้เบอร์ลิน มึงอะตรงเนี้ยมึงอะตรงเนี้ย <laughs> โอ้มันตกเมืองแพงว่ะ
ตาฉันแล้ว
มันขี้โกงอะครับท่านผู้ชมมันใช้ rank S อะอุ้ย กูไม่น่าเลยกูตกเอง
เก้า
เอ้ยเดี๋ยว tourism ไอ้กุยเดี๋ยว tourism
ตาฉันแล้ว
ด้วยด้วย
ห้า
ดูเขาทำกับผมดิครับเขาตกแต่เกาะนะ สักแป๊บหนึ่งก็จะมี คูณห้าอัดใส่หน้าเอ้ยไอ้กุย
ตาฉันแล้ว
แม่งตกอย่างเงี้ย
หก
นี่อดแดกอดแดกคูณห้า <laughs> อดแดกคูณห้ามึง ว้า
สิบเอ็ด
บายตกไปเลยตกไปเลยเกาะให้ตกเลย
ตาฉันแล้ว
ว้าโอ tourism แล้วมึง
สาม
เงียว
เสี่ยงดวง
ออกไปเที่ยว มึงอ่ะตรงเนี้ยเลยมึงอ่ะ โอ้ เขาตกสุ่มหัวก้อยนะ ขาทุน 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 <laughs>
ตาฉันแล้ว
ไปเที่ยวอ่ะ ไปไหนดี ปางดีกว่า ปรากนี่ว่า พูดผิด ชินกับแมปประเทศไทยนะฮะ ตอนนั้นจะเป็นลำปางนะ ลำปางหนาวมากนะฮะ
เก้า
โอ้โห ซิดนีย์ ตกไปเลยตรงนั้นอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ตกหรอก ไปเที่ยวดีกว่า เที่ยวรอบนึง
หก
โอ้ ไม่ถึง น่าเสียดายนะฮะ มึงอ่ะคูณสองให้กูเลย มึงอ่ะคูณสอง
สาม
<laughs> คูณสอง
ตาฉันแล้ว
หย่อ
สี่
อ้อตก
ไม่นะ
โอ้ยจนเลยทีเดียว
เจ็ด
เดี๋ยวเธอมึง เดี๋ยวเธอมึง มันขี้โกงครับท่านผู้ชมมันใช้เรื่องเอสอ่ะ
ตาฉันแล้ว เก้า
โอ้ ชิบหายละ ตกกันเดียวเลย อะไรมึง <laughs> อะไรมึง
เก้า ตาฉันแล้ว
วักใหญ่แล้วนะมึงนะมึง เดี๋ยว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 
เก้า
นี่ซื้อเพิ่มเลยครับ เราไม่ต้องกลัวขาดทุนครับ เราจะเพราะเรากำลังจะล้มละลายนะฮะ
เก้า
ทำไมมันไม่ตกเลยเลยวะ
ตาฉันแล้ว
ดวงก็ทำด้วยเลยนะฮะ ไม่ตกเลยเลย ผมตกเอาตกเอานะ
เก้า
ซื้อเลยครับ ซื้อจนตังค์หมดแล้ว มันต้องแคร์ซื้ออยู่แล้ว
แปด
ไม่ตกเลยเหรอวะ มันจะโหดไปแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
ไอ้กุยจะโหดไปแล้วนะ
double
นี่เป็นไงล่ะ โห โคตรเท่ นี่คนนี้แหละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้เชิด ขอตกก่อนล้างดิ อยากตกอ่ะ
เก้า
นี่ ตก
หก
โอ้มันตกอะไรของมัน แล้วสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค้
เซลก่อเด
สี่
ว้า รอดเว้ย รอดเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
สาม
เก้า
<laughs> ภาษี ภาษี
ตาฉันแล้ว
ถอยมาถอยมาขอไปเที่ยว
ห้า
โอ้ล้านหนึ่ง อุ้ย เงินกู้เลยเดียว
ไม่นะ
โอ้ ไอ้กุยขี้โกง เพื่อนผมมันขี้โกงนะ อะไรของมึง ตัวฟรี
ตาฉันแล้ว
ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
หก
เย้ yes yes yes
ห้า
เงี้ยว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ
ตาฉันแล้ว
ไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะ ไปเทคเดนมาร์กดีกว่า เด็กกุยแม่งแย่งกู เด็กกุยแม่งแย่งกู
สร้างแลนด์มาร์ค
คูณสองเพื่อนคูณสอง เนี่ย เทค เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องตก เนี่ย ตก ตก
Double
โอ้โห แม่งโคตรดวงดีเลยอ่ะ ไม่ไม่ตกเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
มามา
ห้า
ว้ารอดเว้ย
เสี่ยงดวง
เก็บไว้เก็บไว้
ไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอ้โหดูแม่งดิมึงแม่งเยอะชิบหาย ว่ากูจะรอดไหมเนี่ย
เจ็ด
โอ้อ๋อบ้านตัวเองตกใจ ไม่ตกหรอกมึงอะ ไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องยุ่ง
เก้า
โอ้ยตกทำไมวะ
เย้ เมืองถูกตาฉันแล้ว
มาลุ้นกันดีกว่าครับเราจะตกเมืองไหนนะตกทีคือล้มละลายนะครับ อ้าอู้รอดเว้ย
เสี่ยงดวง
จัด World Cup ครับ แม่งคูณสองแล้วจัดให้คูณสองเลยเนี่ยคูณสี่เลยเนี่ย
เจ็ด
โอ้โหบ้านโคตรเยอะอะ กูจะรอดไหมเนี่ย
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปเลยสุดๆถอยสุด
สิบเอ็ด
นี่ไปไกลครับอืมรอดได้ไงวะเนี่ย คูณสี่เพื่อนคูณสี่
หก
โอ้มาเวลเบอร์ครับมึงตกทำไม
ได้เลย
มึงไม่ตกคูณสี่ของกูล่ะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวก็ โอ้โหคูณสิบสองกันเลยเหรอ
สิบเอ็ด
เย่ไม่รู้เสาเว้ย มัวครับมัวครับนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยมัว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 หยอ
แพ้แล้ว
ขาดทุนเลยกู เนี่ยเจ็ดล้านเนี่ยรออยู่ โอ้โห
double สิบ
ตกแต่ละอย่างนี่แบบ
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
โอ้โหชนะไปเลยไปมึงชนะไปเลยไปโอ้อย่างนี้ อ้าวโอ้โห โอ้โหเต็มหน้าเลย ไอ้แค่มันได้หมื่นถ้วยเลยวะ
สวัสดี
ได้เยอะไปว่า ไม่ได้ออกนะฮะ แค่มาดูของเฉยๆอ๋อยังก็ยังได้เหมือนเดิมลูกเต๋านะฮะ โอเคได้ตังค์ห้าพันโอเคครบ ก็จบกันไปครับสำหรับเอ่อเกมเศรษฐีนะฮะ ก็ท่านผู้ชมที่เลิกเล่นไปแล้วก็หันกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ ก็รู้สึกว่า ถ้าเออโอ้โหโอ้โหได้เลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับถ้าท่านผู้ชมที่กดเอ้ยท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมจะโพสต์ลิงก์แฟน Fanpage กับ Channel ไว้ข้างล่างนะครับก็สามารถกดติดตามแล้วกดไลค์ได้ครับทาง Fanpage กับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ